สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้อยู่กับผม KHUNTAN นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาถล่มตามล่าตัวละครและเกียร์ประจำโคลาโบกินทามะกันนะครับผม แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเองได้แอบเปิดไปประมาณห้าสิบตัวแล้วนะครับผมห้าสิบตัวก่อนหน้านี้ความจริงคือผมลืมอัดคลิปนะครับผมนี่ก็ได้มาแล้วครับผมสำหรับกินทามะนะครับ แล้วก็คู่รองผมก็ได้มาแล้วนะครับผม ผมชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมได้มาสองตัวแล้วฮะยกเว้นคางูระนะครับผม แล้วก็ได้ใช้ ruby ไปกับการเปิดเกียร์ไปประมาณน่าจะประมาณแปดร้อย ruby นะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะครับสำหรับ เกียร์แปดดาวที่เป็นธาตุมืดนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดกันต่อเลยนะครับผม เอ๊ะน่าเสียดายมากเลยนะครับผมที่ผมอัดคลิปตอนที่ผมเปิดกาชาตู้กินโทกิไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวมาเปิด ตู้อ่ากาชาเอฟตู้เกียร์กันดีกว่าไม่เป็นไร จื๊บ เกียร์รอบนี้ผลประกอบการเป็นยังไงหนอเอ้ยสองดาวทองได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่นะทุกคน โอเคไม่ใช่ตู้เนี้ย อืมเอาเป็นตู้นี้แหละตู้นี้ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะ ไปเลยหนึ่ง สองสามกดหนึ่ง กดสองกดสาม ไปเลยผมจะทุ่มจนกว่าผมจะได้เกียร์ช่องกะช่องท้ายธาตุมืดมาเลยนะครับผม คือบอกเลยว่าคลิปเนี้ยบอสมืดผมต้องเกิดอ่ะบอส มืดผมไม่เกิดนี่แบบโอ้โหผมไม่ยอมนะ ต้องมาต้องมาโอ้โหแต่รอบนี้โอ้เอ้ย เอ้ย ใช้ได้ อืม โอเค อย่างน้อยมันก็ออกให้เรานะครับผม สูตรนี้ใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ใส่ให้เรนเจอร์ธาตุน้ำในอนาคตของเรานะครับผม โอเคดีดี ไปกันต่อนะอย่างน้อยเรา มันก็ทำให้เรารู้แล้วว่ามันจะมีเกียร์เจ็ดดาวแปดดาวอยู่ในตู้นี้ เดี๋ยวทางที่ดีขอเป็นเกียร์แปดดาวดีกว่านะ แปดดาวที่ไม่ใช่แปดดาวลีโอนาร์ดด้วย ถ้าแปดดาวลีโอนาร์ดก็แอบเซ็งนะ โอ้โห รอบนี้มันมันให้ผมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย จุบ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  จื้อเพิ่ม rate ก็แอบมันก็เพิ่มนั่นแหละทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มไอเกียร์เนี้ยเชียช่อง ท้ายที่เป็นของธาตุมืดอะ สามสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองครั้งแล้วกัน ลองไปเรื่อยๆนะครับผม ปึ๊บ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 โอ้โหโอ้ยโอ้ my god ใช้สูตรก็คงไม่ช่วยอะไรแล้วล่ะครับทุกคนตอนนี้หนึ่งพันรูบี้สุดท้ายที่เราจะกดได้ห้าครั้ง ขอเถอะขอร้องใช่ไหมให้ฉันที ฉันฉันอยากได้มาก เราจะไม่รีบไปนะครับผมเราจะค่อยๆไปนะ ว่ามันหนึ่งพันสุดท้ายละ ถุงมือซัลลี่ โอ้โหบูมแมลง เลื่อยไฟฟ้า อือหือโอ้โหแปดดาวเลียวนาผมว่าละมันต้องมา ว่าแล้วอ้าย เดี๋ยวขออนุญาตไปย่อยเกียร์หนึ่งดาวสองดาวที่เราสุ่มได้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปคลังกลิคลังเกียร์สักครู่ฮะ จึ๊บอุ้ย นี่ เดี๋ยวย่อยทิ้งก่อน เพราะว่าเกียร์พวกนี้มันคือเกียร์มันอัปมงคลนะครับผม มีอยู่ในคลังแล้วมันเหมือนมันดูดดวงเราเลยนะ เราต้องเอาขายทิ้งก่อน ปุ๊บโอเคมาเรา ย่อยเกียร์หนึ่งดาวสองดาวสามดาวทิ้งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ดวงเราพร้อมมาแล้วล่ะ มามามา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์มันต้องออกบ้างแหละ โอกาสมันไม่ใช่ศูนย์นะแต่ว่ามันคือศูนย์จุดหก <laughs> ทำไมถ้าคลิปนี้ไม่ได้ผมว่านะต้องรอเก็บไปลุ้นท้ายเดือนแน่นอนครับผมผมบอกเลยรองเท้าบูทโอ้โหหมวก กุดมงกุฎโอ้ยดับเบิลมงกุฎ เฮือ หกไลท์สุดท้ายแล้วทุกคนนี่ต้องใช้สูตรคุณกรณ์สุดแล้วยกเลิกเจ็ดครั้งบริหารหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดเจ็ดครั้งไป อืมผมขอหลับตาเปิดแล้วกัน อือจุ๊บหนึ่งจุ๊บสองจุ๊บสามจุ๊บสี่จุ๊บห้าจุ๊บหก เออเออ เออออกดาบไม้ฉันโอ้โห อ้าไอ้ ดาบไม้ทำไมมันออกดีจังเลย นี่นี่ขนาดตู้เพิ่มโอกาสนะครับผม ขนาดตู้เพิ่มโอกาสมันยังไม่ออกเออ ถึงใส่ผมจะเดือนนี้ผมคงมีดวงกับตัวแน่ๆเลยคงไม่มีดวงกับเกียร์ละ งอนละ จี เอ็ม จี เอ็ม ทำไมไม่ให้ผมอ่ะผมงอนละเสียใจ กระเป๋าธนูโอ้โหต่างหูรองเท้าเสื้อ หมวกโอ้โหเอ ใจร้ายมากใจร้ายมาก จี เอ็ม ใจร้ายเกินไปแล้วมันไม่ออกให้จริงเหรอเนี่ยนี่คือเกียร์ที่ดีที่สุดแล้วนะเพราะว่าตอนคนละ โบหนุไอ้ท่าสุดเก่งผมเองก็สุ่มไม่ได้นะ คือถ้ารอบนี้จะไม่ให้กันก็คือแบบจะแบบรังแกเกินไปละ รอบนี้มันต้องไปเราไม่ต้องใช้สูตรละเรากดแบบนี้แหละ กราบกราบกราบเลยผมกราบเลยครับกราบแล้วจีมหนึ่งกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม มาดิมาดิเออฉันตั้งตารอคอยที่จะได้ ได้เกียร์ชิ้นนี้สองสาม สี่ ห้าหกโอ้โห มันก็ เกลือนะครับผม สองพันสี่ร้อยรูบี้ของเรา สองพันสี่ร้อยรูบี้เดี๋ยวผมให้ดูเลย เอ๋เดี๋ยวนะเกียร์ช่องนั้นอืมเกียร์ช่องกลางนี่ได้เกียร์ช่องกลางของธาตุน้ำมาหนึ่งชิ้นนะฮะเราล็อกไว้ก่อนเลย อย่างน้อยมันก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเก็บไว้รอธาตุน้ำเนต้าในอนาคตมาเดี๋ยวผมใส่ให้แน่ๆ แต่ว่าแบบ เฮ้ยไม่เข้าใจทำไมกันไอเกียร์เฟดดาวชิ้นนี้มันออกยากกว่าไอเกียร์เพิ่มหน้าตู้อีกแต่มันออกมาให้ผมจีเอ็มทำไมกัน เอ้ย ไม่เป็นไรนะครับผม เรายังมีโอกาส เรายังไม่หมดหวังนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เองผมก็ได้อย่างน้อยเราก็ได้คุณกินโทกิมานะครับผมกับเกียร์ช่องกลางธาตุน้ำซึ่งก็ไม่ได้แย่นะครับผม อย่างน้อยเราต้องมองโลกในแง่บวกเข้าไว้นะครับผม ถ้าเกิดเรามองโลกในแง่บวกแล้วเราเชื่อว่าในอนาคตเราจะได้เราก็จะได้นะครับผม เหมือนตอนที่ผมสุ่มกาชาบอสมืดตอนที่ผมเปิดถึงกล่องการันตีแรกเนี่ยผมเองก็ไม่ได้นะผมก็แอบท้อนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นก็เก็บเพชรเก็บตั๋วไปเรื่อยๆมาเปิดอีกรอบนึง แล้วก็ภาวนาสุดท้ายก็ได้นะผมหวังว่ามันจะเป็นเหมือนตอนนั้นนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ